ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ต่อจากนี้ไป พี่น้องทุกคนครับจะได้พบกับ ตัวจักรสำคัญ ในการขับเคลื่อน ขับเคลื่อนประเทศไทยตั้งแต่ยุค ปีหนึ่งหกถึงปัจจุบันครับ พี่น้องและศึกษาอาชีวศึกษาครับพี่น้อง พวกเขาเหล่านี้ มาจากเทคโนโลยีบางกะปิครับพี่น้องครับขอเชิญพบกับพวกเขาเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงหลับหรือยังครับ สู้ไหมครับ พวกผมก็เป็นเด็กอาชีวศึกษามาจากเทคโนโลยีบางกะปิแล้วก็มีแนวร่วมอีกหลายสถาบันหลายสถาบันนะครับ ก็ท่านคงจำกันได้นะครับสมัยพฤษภาธมิฬนักศึกษาอาชีวะนี่แหละครับที่เป็นแนวหน้าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม ก็เป็นเพลงที่ท่านได้ยินก็เป็นเพลงฟันเฟืองหัวเหล็กนะครับเป็นการขับเคลื่อนของหลายๆสถาบันรวมรวมกันจับมือกัน วันนี้ก็ออกมาหลายสถาบันนะครับไม่ใช่แค่เทคโนโลยีบางกะปิ ที่นั่งอยู่ข้างล่างก็มี เทคนิคมีนบุรีเทคโนโลยีดุสิต อยู่ข้างนอกเมื่อก่อนนี้เจอกันไม่ได้นะครับไล่ฟันไล่ยิงไล่แทงกันนะครับแต่วันนี้ผมเขาบอกว่า จับมือกันออกมาสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วครับผม สาเหตุที่ออกมา ทนอยู่ไม่ได้แล้วครับ อะไรก็ขึ้นภาษีก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่างครับ แม้กระทั่งค่าเทอมของพวกผม สมัยท่านทักษิณนะครับเงินเดือนปวส ไม่ถึงหมื่นขณะนี้หมื่นสามถึงหมื่นสี่แล้วนะครับปวสบางสถาบันหมื่นแปดครับ บางท่านคงจำกันได้นะครับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่ออนาคตของท่านทักษิณขณะนี้ไม่มีแล้วนะครับกรอ กองทุนกู้ยืมเรียนเพื่ออนาคต เพราะว่าไอ้มาร์กเนี่ยแหละครับ ต้องขอแจ้งว่ากองทุนนี้ได้มาจาก ลอตเตอรี่หวยบนดิน จะเอากำไรจากส่วนนี้มาเป็นให้นักศึกษากู้ยืมเรียนถ้าเกิดเกินทำงานทำงานได้เกินห้าปี เงินเดือนไม่ถึงหมื่นหกไม่ต้องใช้ครับ ตอนนี้มาร์คมันจะยุบรัฐบาลรัฐบาลชุดนี้มันจะยุบหวยบนดินเพื่อที่จะเอากองทุนตรวจส่วนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเข้ารัฐบาลครับผมพี่น้อง นี่คือสิทธิของสิทธิ นิสิตนักศึกษานะครับ เงินทุนส่วนนี้กรอ.บางท่านอาจไม่รู้ ส่วนที่ท่านต้องได้มันหายไปไหน รัฐบาลชุดนี้ตอบผมที เด็กอาชีวะขอเป็นแนวหน้าเพื่อประชาธิปไตยต่อไปครับพี่น้อง ผมขอแนะนำน้องๆอีกหลายคนนะครับมีน้องๆอีกหลายคนที่จะมาขึ้นมาพูดผม นักศึกษาเทคโนโลยีบางกะปิ ชั้นปีที่สอง ขอต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องต่อไปครับขอบคุณครับ
ผมไม่มีอะไรพูดครับ เป็นตัวแทนเด็กเทคโนโลยีบางกะปิทุกคนครับ ผมรักประเทศชาติรักประชาธิปไตยให้อภิสิทธิ์ออกไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากเทคโนโลยีบางกะปิ ผมวันนี้ผมที่มายืนที่อยู่ที่นี่ มีอยู่ข้อเดียวที่ผมอยากจะได้ นั่นก็คืออภิสิทธิ์ ยังไงครับ ไป ออกไป
อภิสิทธิ์ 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 ไอ้มาร์ค อีเป็น ขอบคุณครับ
ขอเชิญพบกับคนปราศัยท่านต่อไปครับ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับตัวจักรสำคัญ นะครับนับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา ตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อน และแสดงพลังของนักศึกษา ก็คือเด็กอาชีวะนี่นะครับพี่น้อง เอาละครับ กลุ่มเด็กอาชีวะกลุ่มต่อไป เป็นกลุ่มที่มาจาก เทคนิคมีนบุรีครับพี่น้อง นับเป็นกำลังสำคัญ ในการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกับนักศึกษาและประชาชน เป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งครับพี่น้องครับเชิญครับพวกเราเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับผมผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับผมตัวแทนนักศึกษานักเรียนทั่วประเทศนะครับผม ผมมีคำสั้นๆเนี่ย ยุบสภา เนี่ย เขาว่าขนาดนี้แล้วก็ยังอยู่บนนั้นอยู่อ่ะ
มันหน้าด้าน
เนี่ย โอ้
มันโง่
เต่าล้านปีอับปีทั่วโคตรเลยเนี่ย
โอ้ยเห็นรูปแล้วก็อยากกระทืบแล้ว
โอ้โห ใช่
เป็นผมนะออกไปแล้วไม่น่าด้านอยู่หรอก
เออนี่เด็กด่าขนาดนี้แล้วยังหน้าแบบหน้าแข็งมากเลย
ถูกต้องฮะพูดไปเลยพูดไปเลยวันนี้มีพูดอะไรพูดไปเลยพี่น้องครับ
หน้า เด็กอนุบาลนะครับ
อ่ะ
เด็กอนุบาลเวลา
อ่ะว่ากันไป
เลือกหัวหน้าห้องเนี่ย
เออ
ประชาธิปไตยยกมือหมดทุกคนเลยนะครับ
โอ้ถูกเป๋งเลย
อันนี้เรามาพลังกันไอ้นั่นไม่ลงมันเป็นอะไร
เออมันควาย
เอ้ย นี่แหละเด็กขึ้นมาพูดขนาดนี้แล้วถ้าผู้ใหญ่ยังอย่างอภิสิทธิ์เวทนาจังว่าเห็นจะเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์
ไอ้ ต้องว่ามันอภิสัตอย่าไปว่าอภิสิทธิ์
อภิสัตเวทนาจังวะ
อ่าดูพูดถูกเลยอ่ะว่าต่อไป
เนี่ยแถลงการจากเด็กจากเด็กจากเด็กเยาวชนเนี่ยสั้นๆเนี่ย
อ่ะ
ยุบสภา
อ้า
เนี่ย
วออกไปเลยออกไปเลยลาออกไปเลย
เออ
ไอ้มาร์ค
ทั้งก๊กเลยอ่ะใครจะไปรู้อ่ะ
เฮ้ยเอาขึ้นมาดิ
ขึ้นมา
ทำหมอ อะไรจะเอากล้องมาถ่ายรูปอ๋อ
คดียึดทรัพย์เนี่ยที่ว่าดังๆเนี่ยเนี่ยเอาไปเสริมสวยแต่งหน้าเอาไปซื้อชุดเต้นอกโกโก้ในห้องน้ำเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะ เอออ้าวเออ
เอาวิทยุเข้าไปเต้นอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าชวนพวกทั้งโก๊กเข้าไปเต้นด้วยหรือเปล่านะ
โอ้โห มันไปไหนแล้วอีเปรมไปไหนแล้วป่านนี้ไม่ตู่แล้วไม่ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่แต่มีคนนึงอาจจะไม่อยู่เพราะเขาเป็นมนุษย์ขึ้นหอนะครับ
เออ
ขึ้นหอสองที่แล้ว
อ่ะว่ากันไป
ตรงพัทยากับแถวๆเนี่ย
เอออ่ะ เอาก็พูดไปสิ
อ่า อ่าน้องก๊อฟพูดไหม
อ่าอ่ะ อุ้ย ฮัลโหลครับ
อ่า
พูดถึงนะอภิสิทธิ์นะ
ครับผม
เป็นผมมาด่าอย่างเงี้ยผมออกไปแล้ว
ใช่
ใครอยู่ไม่ก็ควายแล้ว
ถูกต้องครับ
แทนที่จะยอมรับ
มันโง่จะน้องเอ๋ยพี่จะบอกว่ามันควายมันหน้าด้าน
เราจะให้คนไทยมาพูดเองกันทำไม
เออ
พูดดีๆก็ได้
มันหน้าด้าน
จะออกมันก็ไม่ออก
เออ
เป็นผมนะทำไง
ลาออกไปแล้ว
แล้วทำไงเลือกตั้งใหม่
เออยุบพรรคไปสิ มันจะอยู่กันทำไมวะกูอยากจะรู้
เออ
อยากจะรู้มึงจะอยู่กันทำไม
อยู่มันก็โกง
เออ
เป็นไงทุเรียนฟรี
กู้ตังมาทำไมกู้ตังมาทำไมพี่น้องครับ
ทุเรียนฟรีเป็นไงทุเรียนฟรี
อ่ะมันเคยเรียนฟรีกันหรือเปล่าพี่น้องประชาชนครับพวกผมเรียนกันมาเสียค่าเทอมตลอดไม่เคยได้เรียนฟรีเลย
เอ้ย
เสียตังค์ตลอด
เป็นหมื่นเลยนะพี่
แล้วพวกมันเรียนฟรีกันอย่างไงครับผม
เอ้ย
ผมอยากจะรู้นักอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มึงหน้าด้านอยู่ได้ทำไม ไม่ออกไปสักทีกูรำคาญแล้ว มึงอยู่กันทำไมมึงอยู่กันทำไมไอ้ต้นตีน ไอ้หน้าเหี้ยอยู่ทำไม
เป็นผมนะออกไปแล้วทุเรียนฟรีเป็นไงหมื่นกว่า
ใช่เออ ไอ้หนูพูดไปเลยหนู มีไอ้ไอ้ไอ้พูดไปแล้ววันนี้คนเสื้อแดงทั้งนั้น
ทุเรียนฟรีเป็นไง หมื่นกว่าครับเป็นไง
เออ ถามเอานี่
อาชีวะอาชีวะเสียค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
อ่าพี่น้องทั้งหลาย
หมื่นกว่าเอาตังไปดูบาเกภรรยาเปล่าเปม
มันเป็นตุ๋ยมันเป็นตุ๋ย
อีเปรม
ออกไป
อีเปรม
ออกไป
อีเปรม
ออกไป
ไอ้หน้าเหี้ย
ออกไป ฝรั่งเขามาเที่ยวเขาเห็นรูปเนี่ย
ครับอ่าว่ากันไปว่ากันไป
เกิดฝรั่งเปิด Google เจอเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าเหมือนไก่ที่เขาเอามาประจานนี่วะ
เอ อเออเอาเอาเอา เออ
ไดโนเสาร์เต่าล้านปีกระเทยเท่า
โอ้ใช่ใช่ใช่
กองทัพแดงไล่ยังไม่ออกยังไม่ไปไหนอีก
เออ โอ้เห็นลูกกูอยากจะหมั่นหน้ามันมากเลย อยากจะบอกว่าเปรมติราโสรนนท์มึงทำอย่างนี้กับทักษิณได้ยังไงครับพี่น้องครับ กูเกลียดมันนัก ประธานโทษผมอาจจะพูดคำหยาบเล็กๆน้อยๆแต่ผมอยากจะบอกว่าผมเกลียดเปรมมากเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักหลายผมอยากจะบอกจากใจเลยว่าผมเกลียดเปรม อีเปรมจงพินาศครับผม
มีแถลงมีแถลงการฉบับใหม่มานะครับแถลงการฉบับใหม่
และผมอยากจะบอกว่าผมหมั่นไส้มันมากอ่า อ่าว่ากันไปเออ
สัตว์ทั้งสามตัวสารเลว
อ่า อ่า
อีเปมันเป็นคนเลี้ยงสองตัว
อ่า
มีหมาไอ้อภิสิทธิ์และไอ้กสิทธิ์พิลม
อ่า เอ
เอ
อ
อ
นี่พูดถูกกันเนี่ย
ขาดเนรคุณชิดห้อยเนี่ย
อ๋อใช่เลยใช่เลยเปรมนี่มันน่าโดนส้นตีนมากเลยนะน่าโดนส้นตีนประชาชนชาวไทยนะพี่น้องครับ
เออ เนี่ย ใช่ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย
อ่ะว่ากันไป
ถ้าคุณคิดว่าคุณมีสายเลือดประชาธิปไตยเนี่ย
เออ
ทำไมคุณไม่ยุบสภาแล้วคุณเลือกตั้งใหม่ล่ะ
ประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนครับพี่น้องครับ
เพลงอ่ะ
ประชาธิปไตยอยู่ตรงไหน จะให้ผมร้องเพลงคุณพี่เสียงผมแหบตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมโอ้โหผมประกาศตั้งแต่ไอ้นู้นน่ะ
เพลงโจอี้บอยยังบอกเลยประชาธิปไตยอ่ะเป็นการเห็นเสียงของคนส่วนใหญ่
มามา อ่าอ่ะว่าไป
พวกเราที่เป็นคนไทยอ่ะก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงร่วมกันร่วมใจ
เออ เออ อืม
เพื่อจะได้ประชาธิปไตย
เออ
มีอะไรก็ยกมืออย่างเดียว
เออ
ได้
เขาเฮลมาก็เฮลไปแต่ไม่แปรพักไปในพวกขี้เหลือง ไอ้พวกขี้เหลืองไอ้พวกกบฏ
ด่าอย่างนี้เจ็บไหม
ผมมันเกลียดนัก
เจ็บไหมด่าอย่างเงี้ย
อ่า
โดนขี้ไปกี่รอบไม่เข็ด
เออ สองรอบครับพี่น้องครับรอบแรกโดนขี้คนรอบสองโดนขี้ควายครับพี่น้องครับขี้ควายปลายันบ้านนะพี่น้อง
เออ
มันน่ากระทืบไหม
ลงทุนมาต่างจังหวัดมาปาขี้ควายครับ
ที่ผมอยากจะบอกว่าจะให้ประชาชนชาวเสื้อแดงไปปาขี้ผมอยากจะรู้ว่าผมจะผิดตรงไหน ผมรักประชาธิปไตยครับ มึงมากล้าเลือกตั้งแข่งกับกูเปล่าพนันกันไหมถ้ามึงเลือกตั้งแข่งกับกูคนของทักษิณได้เป็นมึงกล้ามาไหม
เออ
มึงกล้ามาไหม ผมอยากจะรู้นะว่ามึงกล้ามาไหมมึงกล้าจะว่าจะทักษิณของกูหรือเปล่า
กล้าไงครับ
ครับ ครับ
บัดซบสิ้นดี ผมไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ผมไม่ใช่บุคคลที่สำคัญในประเทศ ผมค้าขาย ผมบอกเลยว่าผมขายอยู่ซอยแปดครับ ผมคือ แดงสายลม ผมอัดอั้นตันใจ ตั้งแต่อยู่ขอนแก่น บัดนี้ผมอยากจะขอพูด พี่น้องทุกคนครับ